เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ map Alo Sanctuary นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมทุกคนไปรับไอเทมฟรีกันอีกเช่นเคยนะครับผมลิงก์ map อยู่ใต้ description นะครับก็ให้คุณผู้ชมกดจอยตามผมเข้ามาใน map ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเป็นวันที่ 5 ของการ login ของผมนะครับคุณผู้ชมบางคนอาจจะอยู่วันที่ 6 แล้วนะครับหรือว่าบางคนอาจจะต่ำกว่านี้นะครับเป็นวันที่ 3 วันที่ 4 อะไรแบบนี้นะครับผมนะภารกิจของเรานะครับคุณผู้ชมฮะนี่วันที่ 5 คุณผู้ชมเห็นไหมนะครับก็จะมีวงกลมอยู่ตรงนี้นะครับพอเราไปเล่นโยคะนะครับผมทำภารกิจเสร็จสิ้น วงกลมก็จะเลื่อนมาเป็นวันที่ 6 นะครับนะและผมรู้แล้วครับคุณผู้ชมฮะสำหรับไอเทมวันที่ 7 นะครับเราทำภารกิจแล้วจะได้ออร่าคุณผู้ชมเป็นไอเทมที่สวยงามมากๆนะครับผมบอกเลยว่าถูกใจคุณผู้หญิงไม่มากก็น้อยเลยฮะเป็นออร่าเหมือนในเรื่องตัวละครเซรามูนเลยครับคุณผู้ชมครับโอเคเดี๋ยวเราไปทำภารกิจกันเลยดีกว่านะครับผมนะให้คุณผู้ชมตามผมมาได้เลยนะครับ จากนั้นกดเล่นโยคะครับคุณผู้ชมครับ1นาทีก็พอนะครับผมหรือว่าใครอยากจะได้มากกว่านั้นเป็น3นาที10นาทีอันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับผมนะจากนั้นกด begin ครับ
Hi, and welcome to the Aloe Experience on Roblox.
เรียบร้อยครับผมคุณผู้ชมครับเราได้แบทมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมกดดูนะเอา
One more time. Deep breath in.
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น หลุดทั้งแมปเลยครับคุณผู้ชมมายืนออกันอยู่ตรงนี้น่าจะใช่เลยครับเดี๋ยวผมจะลองกดดูนะครับว่าได้ไหมเมื่อสักครู่นี้เอาแต่ได้นะคุณผู้ชมครับได้ไอเทมมาแล้วนะครับผมเพราะว่าวงกลมเลื่อนมาเป็นวันที่ 6 แล้วนะครับคุณผู้ชมฮะสำหรับใครที่ไปเล่นโยคะแล้วมันบั๊กนะครับผมนะไม่ได้นะครับคุณผู้ชมฮะวิธีการแก้บั๊กนะครับให้เราไปกดรับเสื่อโยคะใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมนะฮะคือของผมเนี่ยรับไว้แล้วนะครับแต่ถ้าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยผมไปทำภารกิจแล้วไม่ได้นะครับนะให้คุณผู้ชมมาแก้บั๊กโดยการมากดรับเสื่อใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับตรง shop นะครับผมนะก็กดรับไปเลยนะครับอันไหนก็ได้นะครับแล้วหลังจากนั้นค่อยไปเล่นโยคะนะครับผมอันนี้ก็เป็นวิธีการแก้บั๊กนะครับนะเอาละครับผมคุณผู้ชมครับสำหรับ map Alo Sanctuary นะครับผมจะไม่ทำคลิปเพิ่มแล้วนะครับผมเพราะว่าวิธีการรับไอเทมก็จะเหมือนกันหมดเลยนะครับผมตั้งแต่วันที่ 1 จนมาถึงวันที่ 7 นะครับสำหรับวันที่ 7 คุณผู้ชมก็จะได้รับไอเทมเป็นออร่าสุดน่ารักนะครับผมนะแต่อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมเข้ามาใน map เนี่ยครับคุณจะได้ก็ต่อเมื่อคุณต้องมาทำภารกิจด้วยนะครับไม่ใช่เข้ามาใน map แล้วกดออกเลยเนี่ยเขาจะไม่นับ login ให้นะครับผมนะวิธีการ login ก็คือให้คุณผู้ชมเข้ามาใน map จากนั้นไปกดรับเสื่อโยคะ แล้วก็มาเล่นโยคะนะครับผมเขาจึงจะนับการ login ให้เป็น 1 วันนะครับคุณผู้ชมฮะวันถัดมาคุณผู้ชมก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับไปรับเสื่อโยคะ แล้วก็มาเล่นโยคะนะครับนะไปเรื่อยๆฮะทำแบบนี้ทุกวันนะครับจนกว่าจะครบ 7 วันนะครับเราก็จะได้ไอเทมทั้งหมดมาครอบครองนะครับผมนะเอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและถ้าหากเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ยังไงเนี่ยอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับและคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบาย